กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับสาวแตงคือเก่าทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่านะจ๊ะขอกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อหมดสมองสุแกทั่วโลกอาณาจักรเนาะจ๊ะขอกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อจ้ะมาพบมาพ้อกับบรรยากาศสี่โมงครึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่านะจ๊ะสาวแตงสิมาขึ้นนะแมงคามพ่อแม่พี่น้องนี่กกมังลุ่มทั้งหัวนี่นะจ๊ะเห็นแมงคามพ่อแม่พี่น้อง ตัวดำๆจับเต็มอยู่เนาะก็เอาของน้อยมาบ่ได้ไกลดอกแถวเที่ยงนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ของน้อยสแตงเนาะป่าเฮาสิไปขึ้นนำกันพ่อแม่พี่น้องอยากคิดได้จักโตเลยเนาะได้จักโตก็อย่ามันเนาะพ่อแม่พี่น้องไปไปขึ้นโกเมืองอีกพักอีหุ่มนำกันเลยจ่ายยำแรงๆเนาะแตงตั้งกล้องไว้สิขึ้นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง กกบ่ได้สูงบันไดเนาะ ขึ้นได้บ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ยืนโพนขึ้นก็ยากเนาะ ตกลงแล้วพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องอยู่เทิงกกมักลุ่มแหละเนาะเนาะ แต่แตงว่าสิสั่นลงพ่อแม่พี่น้องมันบินไปเบิดแหละเนาะ ขึ้นมาหรือบินเจ้าเลยพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งผู้ผู้สองโตพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นไปเอานำกันเนาะ แมงกะลายเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> สั่นแมงข้าวนำกันเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเอาบ่ได้ดอกสั่นลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สั่นกบ เห็นบ่ บ่ตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องสแตงสิลงไปเก็บเอาอยู่ตารางพุ่นแหละเนาะสั่นมันบินไปเบิดแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง โตโตอยู่ก็มีเนาะจ้ะโตบินไปก็มีเนาะ <laughs> เรื่องตารางก่อน พ่อแม่พี่น้องลงจากกกมักลุ่มแล้วเนาะจ้ะกกพระอีหุ่มเนาะพ่อแม่พี่น้องอาสิมาหาเลาะนี่พ่อแม่พี่น้องเจ้าแตงสั่นลงมานี่ เจ้าแตงสิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะไปไปเก็บแมงคาวนำกันพ่อแม่พี่น้องได้หน่อยได้ลายก็เมื่อขัวกินเนาะจ้ะ ได้หน่อยได้ลายก็อย่ามันเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เอาสิมาเบิ่งแมงคาวนำกันเนาะเจ้าแตงสั่นลงแถวนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง แถวนี้แหละ เอาขู่วางไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้องใส่ขู่เนาะมันหยุ่มอ่ะนี่แมงคามพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะจ้ะ สองโตพ่อแม่พี่น้อง จับใส่ขู่เนาะ นี่ตัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องมันลี่เนาะ ตกตกลงมาแล้วก็ มันลี่เนาะนี่เนาะ ตัวแม่เนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ ตัวแม่สิบ่มีเข่าเนาะ นี่ตัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องบ่มีเขานี่เป็นตัวแม่เนาะจ้ะนี่เนาะ มันหล่นลงมามันบินไปกับมีเนาะแต่งทันพ่อแม่พี่น้อง พี่ตัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องข้างอยู่กกไม้นี่เนาะ ข้างอยู่กกเต้านี่เนาะ ตายแล้วบอกคือแกแด่อยู่ แมงคามได้บ่หลายดอก ไม่ใช่อีกพ่อแม่พี่น้อง คือหล่นลงนี่เนาะ เออนี่ได้พ่อแม่พี่น้องนี่ตัวจะเป็นตัวผู้จะมีเข่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มีเข่าสองเข่าจับจับบดีมันก็หยุ่มเอาเนาะนี่เนาะสองเข่าเนาะจ้ะ แมงคามพ่อแม่พี่น้อง อ้าวคว่ำไปเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยขู่สแตงคว่ำกัน จับแมงคามนำกันเด้อ แมงคามกันขู่คว่ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันดุดหนีแล้วนี่ มันดุดไปคือกันเด้อ ต้องใส่อีกพ่อแม่พี่น้อง แถวใดอีกเนาะหาเลาะเบิ่งก่อนเนาะ คือว่าหล่นลงมาปุปิปุปิอยู่นี่เนาะ บ่มีพ่อแม่พี่น้อง ตัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง เนาะจ้ะ โตพ่อแม่พี่น้องแมงคามก็ได้โอ้ยบ่พอหัดขัวเนาะจ้ะบินไปเบิดพ่อแม่พี่น้องเลย ทักในใส่เนาะหล่นลงมานี่เนาะ พี่น้อง นี่เนาะจ้ะ ถ่ายใกล้ๆพ่อแม่พี่น้องเข่าเพิ่น เขาเพิ่นมีสองเข่าเนาะจ้ะเนี่ยเนาะ ตัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องนี่ลี่คักอลีเนาะจ้ะเนี่ยเนาะอืม ลี่อยู่ในหญ้าพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องได้แมงคามเก่าโตเนาะขึ้นไปสั่นเนาะจ้ะได้ซ้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแมงคามก็ได้เตรียมบินแหละเนาะสแตงบ่ได้ใส่ของ ก็สิเมื่อแหละพ่อแม่พี่น้องมันได้เก้าโตก็เอาเนาะพอได้ขัวนะจ้ะ มันบ่มีมันบินไปเบิดพ่อแม่พี่น้องขึ้นสั่นแมงคามก็ได้เก้าโตโคโลพ่อแม่พี่น้องที่เหลือบินไปเบิดนะจ้ะเนี่ยเนาะโอ้ยมันสิบินได้พ่อแม่พี่น้องนี่เนาะจ้ะ เนี่ยได้ซ้ำนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องมันสิบินแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิบ่ได้กินแล้วเมื่อขัวแรงเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อจะมักก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สแตงในเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากสแตงสะบันป่านะจ๊ะผู้เข้ามาติดตามรับชมเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ยินดีต้อนรับเด้อจากสู่ช่องสแตงสะบันป่าฝากช่องน้อยๆเนี่ยเด้อจ้ะฝากกดติดตามในเด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สแตงเนาะสำหรับมื้อนี้ขอลาเลยเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะกราบสบายดีและสวัสดีจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ บินไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่เนาะแมงคามเนาะพ่อแม่พี่น้องจับทันเนาะจ้ะ